สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับเช้าวันนี้ ก็จะมาทำบุญตักบาตร เสริมบุญเสริมบารมีนะครับ เมื่อวานนี้ก็ให้ โชคลาภ ลาวพัฒนา FC เต็มๆนะครับ สำหรับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ก็เผื่อแผ่ไปถึง FC ทุกท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ เราจะใส่บาตร สร้างกุศลเพื่อจะได้กุศลผลบุญ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ครับสำหรับเช้าวันนี้ก็ได้ ทำบุญตักบาตร เสริมบุญบารมีนะครับ เพื่อให้โชคลาภเข้ามาแบบปังๆนะครับ สำหรับลูกศิษย์อาจารย์ผู้หลวงประเดิม เลขมงคลลาวพัฒนา ก็มีโชคลาภไป หลายท่านหลายคนนะครับ สำหรับวันนี้บุญกุศลที่ข้าทำนั้นก็ อุทิศเผื่อแผ่ไปแก่ให้กับ FC ทุกท่าน ทุกคนนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดี